หนึ่งที่จริงไปดูมาอันนี้แหละ คุณครูเขาอะทีแรกเขาถามว่าเมื่อคืนฝนตกตกหนักมากแล้วครูพูดไม่จบ ฝนตกหนักมากนักเรียนคิดว่ามันดียังไงปรากฏว่าฝั่งตรงข้ามพูดมาเลยร้อนมากน้ำท่วมเชียงรายคุณครูว่าเอาข้อดีครูครูบีบให้ให้เด็กคิดบวกอะนะ คือคือฝั่งโน้นอาจารย์ก็ต้องการฟังข้อดี ก็เย็นดีค่ะ เออดีกับใครเอ่ยเด็กก็พูดว่าดีต่อต้นไม้ค่ะซึ่งซึ่งเขาข้ามคนที่พูดเมื่อกี้ ว่ามันร้อนมากเลยไฟดับ เออที่เหมือนกันโซนเดียวกันเลยนะเนี่ย <laughs> นี่ก็อยู่โซนเดียวกับฉันแน่เลยไฟดับเหมือนกัน
อ่าเดี๋ยวขอ เดี๋ยวขออนุญาตถามถามแป๊บหนึ่งครับ
ค่ะ
ในระหว่างที่เด็กอ่าบอกว่าร้อนมากเด็กได้ยกมือไหม
ค่ะเด็กไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะมันมั่วมากตอนนั้นอะกลุ่มเนี้ย
เพราะเพราะเราจะพวกเราจะตกลงร่วมกันว่าถ้ายกมือ จะได้ตอบแต่ถ้าไม่ยกมือคุณจะพูดยังไงก็จะไม่มีใครสนใจ
อ๋อโอเค
เพราะว่าไม่รู้จักเคารพคนอื่นนี่ครับ
อืม
เหมือนน้องไอโฟนนะน้องไอโฟนก็ยกมือตลอด
ครับ
ถึงจะตอบไม่ตรงคำถามแต่ก็ยกมือแต่น้องก็ตอบ
ก็คือสมสมมติว่าคุณอยากตอบแค่ไหนก็ช่างแต่คุณไม่รู้จักรอคอยไม่แสดงตัว
อืม
อยากพูดก็จะไม่มีใครสนใจ
ถ้าสมมุติว่าคนนั้นพูดว่ามันร้อนมากถ้าสมมติเขายกมือแล้วพูดว่าร้อนมาก
ถ้าถ้ายกมือก็จะรับฟังปกติ
อ๋อแล้วก็
ใช่
อืม
เพราะว่าเป็นการสร้างข้อตกลงร่วมกันว่า
อืม
ในเมื่ออยู่ร่วมกันแล้วต้องมีมารยาทมี
อืม
ข้อตกลงไม่ใช่ว่าอยากพูดอยากทำอะไรก็ทำนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นจุดหนึ่งแต่ผมไม่มั่นใจเนาะอาจจะ อ่าอยู่ที่เป้าหมายของคุณครูตรงนั้นด้วย
ใช่ แล้วและอีกและอีกอีกนิดนึง
ขอบคุณมากเลยครับ
มัธยม คือคือปกติจิตศึกษาเราจะสร้างพลังบวกนะเหมือนมองโลกในแง่ดีอะไรเงี้ย แล้วคุณครูอะเขาหักกิ่งไม้มา มันเป็นกิ่งต้นไม้อะเป็นดอกไม้ดอก
ครับ
สองกิ่ง แต่ทีเนี้ยในในความคิดเรามันลบตั้งแต่หักมาแล้วอะ เข้าใจความคิดไหม ที่จริงน่าจะเก็บใบไม้ที่มันร่วงก็ได้ไม่ต้องไปทำลายอันนี้ในมุมมองเราเนาะเรามองโลกแง่ดีไงเหมือนเราเริ่มทำลายแล้วอะครูเขาหักกิ่งไม้มาสองอันมันเป็นต้นต้นไม้เป็นเหมือนสนกิ่งหนึ่งกับอะไรอีกอันหนึ่งอะเป็นดอกสีออกส้มๆน่ะมีมีดอกติดมาด้วย เขาถามว่าเห็นแล้วรู้สึกยังไงอะไรประมาณนี้แหละ แต่แต่ ในส่วนตัวเราไปดูตรงนั้นอะเรารู้สึกลบละ ครูหักมาทำไมอะมันอยู่บนต้นมันก็สวยแล้วอะไรเงี้ยถ้าเราคิดต่างอะเนาะ <coughs> เราก็จะบอกว่ารู้สึกว่าคุณครูไปทำลายมันมาทำไมอะอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้แค่ เสริมแค่นั้นนะคะ
ครับครับ ก็คือเอาตามที่เห็นจริงนะครับเพราะอันนี้เป็นการสะท้อนก็คือไม่ได้ตำหนิไม่ได้อะไรแค่อยากให้เล่าสิ่งที่เห็นจริงนะครับ
อืม จ้าจ้าอืมอืมค่ะ อืม